แม่
ใช่อีกหนึ่งเรื่องนะคะ อันนี้เห็นแล้วน่ารักมากเลยคือนักวิทยาศาสตร์เขามีการพัฒนาหุ่นยนต์ช่วยแต่งตัวให้คนพิการช่วยได้แถมยังปลอดภัยด้วยเหมือนกัน นักวิทยาศาสตร์จากแน่นอนห้องแล็บนะคะ วิทยาการคอมพิวเตอร์และปัญญาประดิษฐ์ของสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์ MIT ค่ะ ก็คือเขาเนี่ยพัฒนาอัลกอริทึมนะคะที่ช่วยให้หุ่นยนต์เนี่ยสามารถเคลื่อนไหวโดยคำนึงถึงผลกระทบต่อมนุษย์เนี่ยน้อยลงทำให้หุ่นยนต์เนี่ยก็คือมีศักยภาพในการเคลื่อนไหวนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือมนุษย์เนี่ยได้มากขึ้นกว่าแต่ก่อนนะคะวัตถุประสงค์ในการใช้หุ่นยนต์ให้ความช่วยเหลือทางกายเนี่ยนะคะแก่ผู้พิการหรือว่าทุพพลภาพได้อย่างปลอดภัยอันนี้คือวัตถุประสงค์หลักเลยจะถามว่าแต่ก่อนเนี่ยคือในอดีตนะคะหุ่นยนต์เนี่ยก็คือจะได้รับการติดตั้งโปรแกรมมาให้มีการเคลื่อนไหวเพื่อช่วยเหลือมนุษย์เนี่ย ค่อนข้างจำกัดนะคะเพื่อจะให้เกิดความปลอดภัยต่อมนุษย์มากที่สุดด้วยจนบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเกิดอาการที่เรียกว่า freezing robot ค่ะนี่อย่างที่เห็นคือ freezing robot เนี่ยหมายความว่าหุ่นยนต์ไม่สามารถจะ ประมวลผลต่อไปได้ว่าควรจะ move ควรจะเคลื่อนไหวไปทิศทางไหนต่อเพื่อจะให้มันไม่กระทบกับร่างกายมนุษย์ freezing ไปเลยแล้วก็ค้างอยู่แค่นั้นว่ากันง่ายๆนะคะแต่ว่า
แฮง
ใช่เหมือนแขนอะเนี่ยเหมือนจะใส่เสื้อแล้วก็ติดแขนแล้วก็ค้างอยู่แค่นั้นนะคะแต่การพัฒนาล่าสุดอันนี้ของนักวิทยาศาสตร์นะคะจากCSAIL
<laughs>
เนี่ยเขาก็บอกว่า เป็นการสร้างกฎเกณฑ์การเคลื่อนไหวของมนุษย์ของหุ่นยนต์แบบใหม่นะคะอันนี้มันจะทำให้เกิดการกระทบต่อมนุษย์เนี่ยมากขึ้นระดับหนึ่งส่งผลให้หุ่นยนต์คล่องตัวมากขึ้นเคลื่อนไหวได้เร็วขึ้นแต่เร็วในที่นี้ก็ยังถือว่า speed เขาช้าแบบปลอดภัยนะคะคงไว้ซึ่งความปลอดภัยนะคะอันนี้ยกตัวอย่างเช่นนี่แหละคือเป็นการใช้หุ่นยนต์ที่จะช่วยใส่เสื้อให้มนุษย์หุ่นยนต์เนี่ยเขาจะรับการตั้งโปรแกรมมาแบบโปรแกรมข้อมูลทุกอย่างละเอียดเลยทั้งวิธีการที่จะถือเสื้อผ้านะคะวิธีที่มนุษย์เนี่ยจะงอแขนเวลาที่จะใส่เสื้อนะคะยังไงซึ่งอัลกอริทึมของหุ่นยนต์เนี่ยเขาจะเรียนรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะอย่างจากการสัมผัสมาหรือไปกระทบกับตัวมนุษย์มาเขาจะรู้เลยว่าโอเคตอนนี้งอแขนองศานี้เสื้อกำลังจะต้องขึ้นมาถึงไหล่แล้วอะไรแบบนี้เพื่อจะให้สามารถใส่เสื้อให้ได้จนสำเร็จนะคะไม่มา freezing robot แบบเมื่อกี้ติดค้างแฮงแบบเมื่อกี้แล้ว
คือตอนนี้เนี่ยครับคือว่าเราจะเห็นว่าหุ่นยนต์เนี่ยเขาจะมีการโปรแกรมแล้วก็มีจุดที่ mark เอาไว้นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ใช้หุ่นยนต์ทำเนี่ยมันจะมาตามสายพานใช่ไหมฮะแล้วอยู่นิ่งๆ
ครับ
การที่อยู่นิ่งๆเนี่ยมันสามารถที่จะ ทำงานได้นะตอนนี้อาจจะจับได้แล้วไม่แบบว่าบีบจนแบบเจ็บอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้คุณยังเห็นอยู่เลยว่าเนี่ยที่แขนเนี่ยเขามีจุดๆสีแดงเห็นไหมก็คือเซ็นเซอร์นี่แหละซึ่งการที่เขาจะ
ครับ
สื่อสัมพันธ์กันระหว่างหุ่นยนต์กับจุดต่างๆเนี่ยถ้ามันเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยเพราะว่าเรายืนใส่เสื้อเนี่ยมันไม่ได้จุดเดิมทุกวันใช่ไหมหรือว่าการงอแขนของคนไม่เท่ากันเนี่ย ตรงจุดเนี้ยก็ยังมีอยู่นะก็ยังเห็นว่าเขายังใส่ถุงมืออะไรที่มันดูเทอะทะเนี่ยนะครับแต่สุดท้ายเนี่ย ถ้าข้อมูลมันเพียงพอเนี่ยไอ้อัลกอริทึมพวกนี้มันจะสามารถที่จะช่วยเราได้นะครับ